สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend สองร้อย นะครับผมจัดทรง Tracker นะครับหล่อๆเลย ทรงสวยเลยนะครับคันนี้พร้อมตัดท้ายยูมานะครับ ใครหาทรงนี้อยู่ไม่ควรพลาดนะครับผม ตัดท้ายมานะครับ พร้อมไฟนะครับ บังโคลนหลังสั้นนะครับ ยางกึ่งวิบากนะครับ ท่อแต่งนะครับผม มีรอยตามการใช้งานนะครับ ฝาข้างแต่งนะครับ ชุดสีนะครับ เป็นสีเทานะครับ ชุดสีสวยนะครับคันนี้ แฮนด์ก็ใส่แฮนด์บาร์มานะครับ ตัวไมค์จะเปลี่ยนแล้วนะครับผม ไมค์เดิมจางนะครับ อันนี้เป็นกุญแจนะครับ ย้ายมาอยู่ข้างๆนะครับ ไมค์แต่งนะครับ แบบใหม่นะครับ ทางร้านเบิกให้เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม เวลาสตาร์ทคันนี้นะครับ ต้องสตาร์ทตรงกุญแจนะครับ ท่อคันนี้ลั่นอยู่นะครับผม เสียงเพราะๆเลย ขี่สนุกนะครับ รถโดยรวมสะอาดดีนะครับ เสียงโหดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ เปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ